สวัสดีครับชมข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 24 มกราคม พุทธศักราช 2560 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงติดตามการดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดแม่ฮ่องสอน วันนี้เวลา 9:37 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ซึ่งกองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวาย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงติดตามความก้าวหน้า การดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริ ที่โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนเฮียงไทยธำรง บ้านปู่หมื่นใน ตำบลแม่สาว อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ โรงเรียนนี้มีนักเรียน 117 คน ครูตำรวจตระเวนชายแดน หรือครูตชด. 4 นาย ครูอัตราจ้าง 4 คน ด้านโครงการฝึกอาชีพ เน้นให้นักเรียนอนุรักษ์การปลูกและกระบวนการทำชาอัดสำซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจชุมชนที่มีมาก นอกจากนี้ชุมชนได้นำเจียวกูหลาน พืชสมุนไพรประจำถิ่นมาแปรรูปเป็นชาดำ ชาเขียว เพื่อเป็นการอนุรักษ์พืชท้องถิ่น และเพิ่มรายได้ให้ชุมชน เพราะการจำหน่ายชาได้ราคาสูงขึ้นและจำนวนมากขึ้น ด้านการเรียนการสอน เนื่องจากเด็กนักเรียนส่วนใหญ่เป็นชาวไทยภูเขาเผ่าลาหู หรือมูเซอร์ทำให้มีปัญหาในการเรียนการสอนภาษาไทย ทางโรงเรียนจึงให้ครูอาสามาสอนเสริมทุกวันหลังเลิกเรียน ในโครงการอ่านออกเขียนได้ง่ายนิดเดียวทำให้เด็กสามารถอ่านออกเขียนได้ดีขึ้น ส่วนโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ปลูกพืชผักได้ผลดี แต่ไม่เพียงพอต่อการบริโภค เนื่องจากมีพื้นที่จำกัดและลาดชัน ส่วนเนื้อสัตว์มีทั้งไก่เนื้อ ไก่ไข่ สุกร และปลา สามารถนำมาประกอบอาหารกลางวันให้เด็กได้รับประทานครบทั้ง 5 หมู่ นอกจากนี้โรงเรียนได้ปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันหน้าดินพังทลายทำให้ได้รับรางวัลชนะเลิศ การประกวดการพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ประเภทการปลูกเมื่อปี 2551 อีกทั้งยังส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักการสร้างบ้านดิน เพื่อให้มีองค์ความรู้และขยายความรู้ไปสู่ชุมชน เพื่อนำไปสร้างบ้านดินเป็นโฮมสเตย์รองรับนักท่องเที่ยว รวมทั้งลดการตัดไม้ทำลายป่า จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน อาโอยาม่า บ้านป่าคา หมู่ 11 ตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ ทรงติดตามการดำเนินงานตามโครงการพระราชดำริต่างๆ ที่ส่วนใหญ่ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี อาทิ โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน ผลผลิตด้านพืชผักและปศุสัตว์ เช่นผักบุ้ง ผักกาดหอม มะเขือ กะหล่ำปลี กระเจี๊ยบ ไข่ไก่ ปลาดุก ได้ผลผลิตเกินความต้องการเนื่องจากมีการจัดสรรพื้นที่และควบคุมการผลิตที่เหมาะสม ด้วยผลผลิตที่เหลือนำไปจำหน่ายที่สหกรณ์โรงเรียนและตลาดในชุมชน ด้านการเรียนการสอนมีครูตชด. 6 นาย ครูดูแลเด็ก 2 คน ครูองค์การบริหารส่วนจังหวัดหรืออบจ. 2 คน นักศึกษาฝึกงาน 2 คน มีนักเรียนชั้นประถมวัยถึงประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวน 113 คน ส่วนใหญ่เป็นชาวเทาภูเขาเผ่าลาหูหรือมือเซอร์ มีปัญหาทักษะการใช้ภาษาพูดและเขียน จึงแก้ไขให้ทำแบบทดสอบภาษาไทยเพิ่มเติม โครงการฝึกอาชีพมีปราชญ์ชาวบ้านไปสอนการสานตะกร้าจากต้นตอกหรือไม้ไผ่ และสานกำไลจากหญ้าอีบูแค ซึ่งเป็นพืชที่มีอยู่มากในท้องถิ่น ได้มีอุตสาหกรรมภาคหนึ่งจังหวัดเชียงใหม่เข้าไปต่อยอดเพิ่มมูลค่าสินค้าทำเป็นจานรองแก้ว จานรองของร้อน ส่งจำหน่ายร้านภูฟ้า นอกจากนี้บริษัทดอยคำผลิตภัณฑ์อาหารจำกัด เข้าไปส่งเสริมให้ความรู้ ส่งเสริมการปลูกและรับซื้อ เป็นการสร้างอาชีพและรายได้ให้แก่โรงเรียนและชุมชน ตั้งแต่ปี 2555 โดยพืชที่ส่งเสริมการปลูกได้แก่สวรส สตรอเบอรี่ มีมูลค่ารับซื้อกว่า 200,000 บาทต่อปี โอกาสนี้ทรงติดตามงานด้านสาธารณสุข การออกหน่วยแพทย์พระราชทานให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยในพระราชานุเคราะห์ 114 ราย ที่มีความต้องการในการรักษาพยาบาลต่อเนื่อง ในการนี้ได้พระราชทานคำแนะนำแก่ทางโรงพยาบาลในพื้นที่ จัดระบบการให้บริการที่สะดวกและเหมาะสมแก่ราษฎร เพื่อพัฒนางานบริการสาธารณสุขชุมชนให้เข้าถึงประชาชน เวลา 15:13 นาทีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์ไทยอนุสรณ์บ้านแสนคำลือ ตำบลถ้ำลอด อำเภอปางมะผ้า จังหวัดแม่ฮ่องสอน โรงเรียนนี้ดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริครบทั้ง 8 โครงการ เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ที่โดดเด่นเป็นโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน เนื่องจากมีพื้นที่ในการเพาะปลูกและเลี้ยงสัตว์ถึง 15 ไร่ทำให้ได้ผลผลิตทั้งพืชผักผลไม้จำนวนมากเกินความต้องการ ส่วนปศุสัตว์เลี้ยงไก่พื้นเมืองและสุกรนำมาประกอบอาหารกลางวันเลี้ยงนักเรียน ส่งผลให้นักเรียนมีสุขภาพอนามัยสมบูรณ์แข็งแรงดี อีกทั้งทางโรงเรียนให้ดื่มนมพระราชทานเป็นประจำทุกวันด้วย ด้านอาชีพส่งเสริมให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3-6 ทอผ้าและปักผ้าลาหู โดยมีปราชญ์ชาวบ้านไปช่วยสอน โดยจะปักบนเสื้อกระเป๋าและย่าม นอกจากนี้ยังสอนการแปรรูปอาหาร เช่นการทำผักกาดดอง แปรรูปกล้วย ฟักทอง และเผือก รวมทั้งทำน้ำมันเมล็ดฟักทอง ซึ่งสามารถนำไปประกอบอาหาร และนำมาทาผิวเพื่อความชุ่มชื้น ส่วนกิจกรรมสหกรณ์ฝึกให้นักเรียนมีความรู้และทักษะด้านสหกรณ์ทั้งการบันทึกการประชุม การทำบัญชีรายรับรายจ่าย และการประหยัดอดออม ที่ผ่านมาการดำเนินงานด้านสหกรณ์มีกำไรได้นำไปจัดตั้งเป็นกองทุน เพื่อนำเงินมาเป็นค่าใช้จ่ายหมุนเวียนภายในโรงเรียน และนำมาปันผลให้แก่สมาชิก ทั้งนี้กรมชลประทานได้สร้างฝายและบ่อเก็บน้ำให้กับทางโรงเรียน สนองพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่มีพระราชกระแสเมื่อปี 2555 ให้จัดหาแหล่งน้ำเพิ่มเติมให้กับทางโรงเรียน เพื่อนำมาใช้ในการอุปโภคบริโภค
สองหมู่บ้านคือบ้าน ดีเซลอยู่ 50 กิโลวัตต์ก็ยังสามารถใช้งานได้สำหรับขอเดชะ